ดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง เมื่อพระเจ้าทรงอนุญาตให้ท่านพบเจอกับภูเขาปัญหาบทที่หนึ่ง ข้อท่องจำ ถ้าเจ้าอ่อนกำลังในวันแห่งความยากลำบาก กำลังของเจ้าก็น้อย สุภาษิตบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบ อ่านดาเนียลบทที่ สาม ข้อที่ หนึ่งถึงสามสิบ อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกิจการ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด โรมหนึ่ง หนึ่งซามูเอลบทที่ สิบสามถึงสิบสี่ เนื้อหา แม้ว่าจะเป็นความจริงที่พระเจ้าทรงปรีชาในการแก้ปัญหาทุกอย่างได้ แต่เมื่อท่านได้เข้าใกล้พระองค์มากขึ้น ท่านจะตระหนักว่านานๆครั้งพระองค์จะยอมให้ภูเขาปัญหาบางส่วนมาขวางทางของท่าน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ดีคือ หากพระองค์ยอมให้ภูเขามาขวางทางท่าน นั่นก็เป็นเพราะพระองค์ทรงรู้ว่าท่านเองสามารถปีนมันขึ้นไปได้ ตัวอย่างเช่น ในกรณีของโยบ พระเจ้าทรงอนุญาตเฉพาะสิ่งที่พระองค์ทรงรู้ว่าโยบสามารถเอาชนะได้ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสามกล่าวว่า พระเจ้าจะไม่ยอมให้เราถูกล่อลวงเกินกว่าความสามารถของเรา และพระองค์จะจัดเตรียมทางหนีให้เสมอเช่นกัน บางครั้งพระเจ้าทรงยอมให้มีภูเขาในชีวิตลูกๆของพระองค์ เพราะเขาหรือเธอกำลังจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ก่อนการเลื่อนตำแหน่งทุกครั้งจะมีการทดสอบเสมอ ซึ่งผู้ที่จะเลื่อนตำแหน่งได้ ก็จะต้องสอบให้ผ่าน ไม่มีครูคนใดจะให้คำถามระดับสูงแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาในการสอบ พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้ท่านต้องเผชิญกับการทดลองที่ท่านเองเอาชนะไม่ได้ ในดาเนียลบทที่สาม หลังจากความน่าสะพรึงกลัวทั้งหมดของการเข้าไปในเตาไฟ ชัดลัด เมชาค และเอเบเนโกก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง โยบบทที่ สี่สิบสอง ข้อที่ สิบสองถึงสิบหก กล่าวกับเราว่าในตอนท้ายของการทดสอบของโยบ จุดจบของเขาก็ดีกว่าจุดเริ่มต้นมาก เมื่อพระผู้เป็นเจ้าทรงยอมให้ภูเขามาขวางทางลูกๆของพระองค์ พระองค์ก็ยังประทานพระคุณที่จำเป็นแก่พวกเขา เพื่อจัดการกับภูเขาเหล่านั้น สิ่งที่น่าเสียดายคือ หลายครั้งผู้คนได้ปฏิเสธที่ใช้พระคุณนั้น และปล่อยให้สิ่งล่อใจครอบงำชีวิตของพวกเขา มีทางหนีเสมอไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน ท่านเพียงแค่ต้องยึดมั่น เพื่อที่ท่านจะสามารถเอาชนะได้ นี่คือที่ที่ท่านต้องการผลของพระวิญญาณที่เรียกว่าความอดกลั้น จงอย่ามองหาทางเลือกอื่นนอกจากพระเจ้าเพียงว่า เพราะว่าท่านกำลังเผชิญหน้ากับภูเขา อย่าทำความบาป เพื่อพยายามกำจัดภูเขาลูกนั้น เพราะความบาปรังแต่จะนำภูเขาลูกใหญ่มาขวางทางท่าน จงยึดมั่นต่อพระเจ้าเหมือนดั่งเช่นโยบได้กระทำ อย่าปฏิเสธพระองค์เมื่อท่านต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก อย่าอ่อนเปลี้ยเพลียใจในวันที่ทุกข์ยาก จงเข้มแข็งเข้มแข็ง พระคุณของพระองค์ก็เพียงพอแล้วสำหรับท่าน สอง โครินธ์บทที่ สิบสอง ข้อที่ เก้า ประเด็นสำคัญ พระบิดาขอพระองค์ได้ทรงอย่าปฏิเสธข้าพระองค์ด้วยเถิด ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในหนทางของข้าพระองค์ด้วยเถิด ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียนสบ อี เอ อเดโบเยจัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า